และและนี่คือ EP หนึ่งของ All Star ไปดูกันว่าผมจะทำยังไงในเกม และฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคน
โอเคครับผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า All Star Star นะครับผมก็ในจังหวะนี้ผมขอไปทำการสุ่มตัวเลยละกันไปดูใน YouTube มาว่ามันต้องเล่นยังไงนะเออขอไปสุ่มตัวเออนี่คืออะไรอ๋อก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้ผมได้ทำการสุ่มไปประมาณสองสามทีแล้วนะครับโอเคขอสุ่มเลยแล้วกันแต่ว่าเน็ตเน็ตมันจะหน่วงหน่อยเป็นไรไม่รู้อะโอเคขอทำการสุ่มเลยละกันเฮ้ยนี่คือใครวะเฮ้ยไอ้นี่ปะที่เป็นไอ้นี่ของซันจิอะใช่ปะหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันโอเคผมจะทำการสุ่มเลยนะครับผมโอเคไม่ใช่ตัวนี้ผมอยากสุ่มทางด้านของฟิเซอร์ปะเออฟิเซอร์ไม่ดิไม่ใช่ฟิเซอร์นี่เอ้ยไม่ใช่นี่แหละซูคุนะกับโกโจซาโตรุมาลุยเอาอะไรอ่ะโอ้โหคือคลังคลังเราเต็มใช่ไหมโอเคแล้วก็บวกไปเลยคลังเอาอันอย่างมันนี่ไม่พอโอ้เจริญพรโอเคขอทำการรับรู้ไอ้นี่ก่อนนั้นโอเคมาผมขอทำการซื้ออันนี้ก่อนโอเคครับผมขอทำการสุ่มเลยละกันสุ่มตัวในนี้ผมจะสุ่มหาซูคุนะมามาดูกันว่ามันจะมาหรือเปล่าในรอบแรกไม่รอบแรกรอบสามรอบแล้วอุ๊ยตัวนี้มาเหมือนเหมือนจะดีนะเห็นเห็นเขาบอกกันเห็นเห็นผมผมดูคลิปมาโอเคโอเคมาโกคูมาอย่างนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยอะไรคูระคืออะไรอ่ะคือใครวะไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยตัวแดงโกโจซาโตรุโกโจซาโตรุโหแต่ว่าโกโจซาโตรุไม่ใส่เสื้อผ้านะผมโอเคโหได้โกโจมาแบกเฉยอย่างแจมโอ้โหสวยจัดโกโจซาโตรุอันนี้ยามิผมจำได้ในแบ็คโคเวอร์ใช่ใช่โอเคอันนี้จอนโอบากี้โอ้โหคิรัวเหรอคิรัวโอเคโอ้โหนามิสวยจัดขอฟรีเลยละกันขอขอหน้าของอิตาโดริได้ไหมซูคุน่าเฮ้ยสีแดงแบบนี้ทุกคนเฮ้ยไปหนึ่งสีแดงเมื่อกี้มันต้องซูคุนะแล้วปะใช่ปะจริงๆใช่ไหมใช่ไหมซูคุนะใช่ไหมโซโลนี้จำได้โอ้โหโซโลหัวม่วงเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยสีเหลืองแดงอ่ะโอ้โหตัวเด็กชายที โหไอเซอร์เขาก็ได้จำได้ตัวนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันเป็นสีแดงๆเฮ้ยมาเฮ้ย เฮ้ยใช่ปะ ซูคุนะเฮ้ย อะไรวะเฮ้ย เอาดีซูคุนะเลยเหรอ กัดโกโจสองตัวเฮ้ยเอาดี ขออนุญาตแคปเลยนะครับผม โคตรเอาเรื่องอ่ะเฮ้ย โหหลังจากนี้ผมก็จะไปฟาร์ม story ยาวๆกันเลยนะครับ โอ้โหในจังหวะนี้ สุ่มสองทีได้สองตัวโอ้โห อย่างโหด โหนั่นเป็นหน้าของซูคุนะโคตรตึง เว้ยหวานเจี๊ยบ โอ้โหซูคุนะลงไปก่อนเลยในจังหวะแรกตัวแรก ก็เป็นนักโกโจซาโตรุโอเคแล้วก็อะไรอะคูระคืออะไรผมไม่รู้จักนะครับผม โอ้แต่สองหมื่นเลยไม่เอาไม่เอาลงไม่เอาลง ก็จะเป็นทางด้านของ เอ่อตัวไหนดีอะ โอเคตัวนี้แล้วกันเพราะว่าตีตีไวแล้วก็ damage แรงด้วย เอาซูคุนะผม โอเคผมขอทำการใส่ซูคุนะเลยนะครับผมโอเค โอเคใส่มาแล้วซูคุนะ โอเคผมขอทำทำการตัดไปตอนที่ผมเล่น story เลย
โอเคครับแล้วในตอนนี้ผมก็ โอเคเข้าไปในด่านเลยโอเคโอ้โหด่านอันนี้ป่ะด่านอะไรเนี่ยดราก้อนบอลป่ะใช่ป่ะดาวนาเมกอะ โอเคดาวนาเมกจริงๆเอ้ยมันมันเหมือนไม่ใช่ดาวนาเมกเลยว่ามันคืออะไรวะเฮ้ย โอเคผมก็ขอกด Extreme เลยละกันเพราะผมมีโกโจซาโตรุกับทางด้านของซูคุนะนะครับผมโอเคผมขอทำการลงโกโจก่อนเลยละกันโอเคโกโจโอ้ยทำไมโกโจไม่ใส่เสื้อผ้าเฮ้ยเฮ้ยดู skill ดิโคตรเจ๋งอะเฮ้ย หูยไอ้นี่ไงในอนิเมะที่มันที่ skill มันที่มันนอนแบบว่ากลับหลังหันแล้วแบบว่าเนี่ย ดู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  ดูยหูย อย่างตึงอะ โกโจยังโคตรจะแจ๋วแต่มันไม่แจ๋วตรงที่มันไม่ใส่เสื้อผ้านะครับผมโอเคเอ้ยมันเป็นอะไรวะเน็ตผม bug หรือเปล่าวะหรืออะไรวะ หรือมันเป็นที่ตัวเกมวะไม่น่าใช่ไม่น่าเป็นที่เน็ตผมนะ เดี๋ยวขอทำการข้ามขึ้นก่อนเลยแล้วกันนะผมโอเคผมจะได้ไม่ต้องกดหลายรอบ ข้ามขึ้นเลยแล้วกันเพราะว่าโกโจผมเอาอยู่ผมขอลงทางด้านของ ตัวไอ้ที่ผมซุ่มมาได้เลยกันโอเคเพื่อเอาชัวร์ไงมันน่าจะอัพน้อยไปตัวเนี้ยเออน่าใช่อัพน้อยโอเคอัพแค่เจ็ดร้อยเพราะมันมันมันจะมีว่าบวกบวกให้บวกอะถึงจะตีเข้าอะโอเค แต่โกโจผมเก็บทุกลายอะบอกแค่นั้นแหละแล้วโกโจมันตีไวด้วยไงประเด็นตีสี่วิป่ะสี่หรือห้าวิแต่ที่รู้คือซูคุนะตีสี่วิที่ผมจำไม่ผิดอะที่ผมซุ่มมาเมื่อกี้ โอ้โห ลง Extreme มาโคตรโคตรเจ๋งเอาอยู่เลยโกโจเอาอยู่เลยใน อี พี แรกนะครับก็ขอให้ทุกคนแบบกด subscribe กดเวลากด subscribe กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมผมก็ คือตอนที่ผมลง Ranger คนดูแบบว่าคนดูเป็นพันขึ้นอะคลิปอะเออผมโคตรดีใจอะผมมีแบบกำลังใจทำต่อมากอะแล้วแบบว่าผมลงโพสต์ไปมีมีคนบอกว่า All Star อะไรสักเนี่ยนั่นแหละเออมันโคตรแบบว่าโอเคเลยอะผมผมไม่ผมไม่ได้อยากทำเกมเดียวนะผมโอเค โอ้โหโกโจโคตรเจ๋งอะแม่งท่าโคตรเท่เลยว่ะ มันหล่อไปปะว่าโกโจอะดูดิมันจะหล่อคนเดียวได้ยังไงซูคุนะผมก็ต้องหล่อด้วยดิ แต่ถ้าว่าซูคุนะถ้าถ้าอัพแบบผมไปดูรีวิวมาถ้าอัพมันจะแบบว่าอัพขั้นหนึ่งมันจะแบบว่าตีสามวิเลยปะคือซึ่งมันเร็วจัดเลยอะแล้วแบบมันแรงนะไงประเด็นอะคือมันโคตรแรงอะ โอเคถ้าใครแบบว่ามีอะไรแนะนำผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผม ผมเล่นผมเคยเล่นมาก่อนแต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะผมผมไม่ได้เล่นนานแล้วไงเออ โอเคมันแบบมันเปลี่ยนไปเยอะมากผมเพิ่งมาเล่นอ่ะ โอ้โหก็คือสอง combo ผมเอาอยู่น่าจะเอาอยู่นะเพราะว่า โคตรแรง โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเล่นเสร็จกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเค โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะผมก็ได้เวลสิบเก้านะครับผมคือแบบว่าเล่น Extreme อะคือเวลขึ้นโคตรเร็วอะโอเคนะผมได้ทำการสุ่มไอ้นี่มาเว้ยสุ่มซีกมาเว้ยทุกคนใช่ป่ะใช่ซีกป่ะตัวเนี้ยที่เป็นไททันลิงที่เป็นพี่เอเลนอะ โคตรเจ๋งอะ อยากเห็น skill เลยอะอยากเห็น skill ไททันของมันอะ โอเคเดี๋ยวผมรอรอตามผมมาแล้วเดี๋ยวผมจะลองลงซีกเยเกอร์ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงครับผมโอเค โอเคแล้วตอนนี้คือตังน่าจะพอแล้วนะครับผมก็ผมจะทำการลงซีกเยเกอร์แห่ง Attack on Titan เลยนะผมโอเค เอาลงไหนดี ลงนี้ไหมหรือลงไหนวงมันแรกกว้างๆเลยแต่ผมอยากเห็น skill ไง โอเค โอ้โหมันจะคำรามเหรอเอ้ยไททันตกมาจากข้างบนเฮ้ย อุ้ย โคตรเท่ หล่อเท่เกินพี่ โอ้โห ก็คือมันจะทำการเรียกไททันมาจากข้างบนก็คือเครื่องบินนั่นน่ะแล้วคือมันจะตกมาทับไอ้ศัตรูเว้ยโคตรเจ๋งก็คือไอ้นี่ปะพี่พบคำรามปะหรืออะไรวะ สุดไปซีเยเกอร์โอ้โห อันนี้แค่ skill แรกนะ skill skill อีก skill นึงมันจะมันจะเป็นยังไงวะโอเค ก็เดี๋ยวผมลองอัพ skill อันนี้มันก่อนเลยแล้วกัน โอเคแล้วก็ได้มาถึง skill นี่ของมันละเป็นยังไงวะ skill สองของมันเฮ้ย เชดเค ไททันลิงว่ะเฮ้ยเอาโอ้โหดูหน้าลิงสุดจริงหน้าลิงอ่ะโอ้โห ก็คือมันจะเหมือนเหมือนในหนังเลยเว้ยก็คือ มันจะปาหินมาเว้ย มันจะปาหินโอ้ย ขอแคปก่อนโอ้โหเฟี้ยวจัด โอ้โหมันทำไมมันเท่อย่างวะ แต่ว่าหินมันอยู่ในมือจริงป่าวะนะทำไมมันเว้ย โคตรเจ๋งอ่ะโอ้ย หล่อเท่เกินซีเยเกอร์ โอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอทำการตัดไปในตอนที่ผมเล่นอีกด่านหนึ่งก่อนเลยละกัน โอเคครับผมก็ได้มาอยู่ในด่านอะไรก็ไม่รู้นะมืดๆตึ๊บเลยแต่ว่าเวลผมขึ้นมาสามสองอ่ะผมกด Extreme อ่ะในด่านแรกทุกอันอ่ะคิดดูดิ จะขอกดด่านปกติแล้วในด่านเพราะผมไม่รู้เลือดมันเท่าไหร่นะครับผม โอเคมันน่าจะออกไปทางนี้ป่ะโอเคผมขอทำการลงทางด้านของตัวตัวแบกของผมแล้วก็คือโกโจซาโตรุของผมเลยนะโอเคเฮ้ยถ้าถ้าแบบว่าเหมือนกับ skill โกโจมันสีแดงๆมันจะสวยปะวะ โอ้โห อย่างเท่พี่ หล่อไปโกโจ โอ้โหเท่จัดโอเคครับ สวยจริงโกโจอ่ะ คือ skill มันแบบว่ามันแบบว่าปล่อยไอ้มันเรียกว่าอะไรวะในในหนังมันเรียกว่าอะไรผมลืมละแต่ว่าอันนี้ปะไสยเวทย้อนกลับปะใช่ปะเออใช่แหละ ดูอีก มันหล่อเท่เกินไปแล้วโกโจอะ ถ้ามันใส่เสื้อผ้ามันจะหล่อเท่กว่านี้ผมว่า โอเคผมขอทำการเอาชัวร์คือลงซูคุนะไปนี่เลยนะผมโอเค ไอซูคุนะคือถ้าผมอัพเวลเวลเวลของมันอะเออ มันจะนี่เว้ยมันจะแบบว่าตีโคตรเร็วแล้วแบบว่าคือแบกได้เลยอะตีสามวิมั่งแล้วก็ตีเป็นพันอะสองสามพันอะ โอเคใช่ปะหกพันปะวะหรือจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดอะ ก็คือแบกแบกได้ทั้งเกมอะคิดเอาเลยตัวต้นเกมจะชัด โอเคก็ขอผมขอทำการยังไม่ลงซีกนะเพราะว่า มันไม่ค่อยน่าจะเอฟเฟกต์ยังไม่เท่อะเพราะว่าแต่มันมืดตึ๊บเลยอะ โอเค โอ้โห ก็คือมีสองตัวเนี้ยสองสองตัวหลักของผมก็คือซูนะกับ โกโจซาโตรุก็คือ combo อ่ะโอ้โหแต่ต้องยอมรับจริงว่าไอ้โกโจแม่งโคตรเท่อะ มันหล่อเท่เกินไปแล้วมันจะ มันจะแซงหน้าไอ้นี่ผมแล้วเนี่ยไอ้ซูคุนะผมอะโอ้โหเว้ยแต่ถ้ามันใส่เสื้อผ้ามันจะดีกว่านี้มากเลยโกโจซาโตรุ โอ้โหเว้ย โอเค ผมจะลงแค่สองตัวนะเพราะว่า ผมเกลียดลงเยอะนะผมเอาเก็บตังค์ไปอัพดีกว่า โอเค ก็ ผมก็ขอตัดภาพไปนอนที่ผมเล่นแบบว่าขึ้นขึ้นขึ้นด่านก็คือใกล้ๆจะจบเลยแล้วกันโอเค ก็คือตอนนี้เว้ยคุณดูคุณดูคุณดูหุย โคตรเจ๋งอะซูคุนะ หล่อเท่เกินไปเป้าโอ้ย แล้วคือ skill ใบของโกโจคือแบบว่าโอ้โหเว้ยโอ้โหเนี่ยผมซูมไม่ดูเลยดูไอ้ไม่ซูมเอาออกซูมออกอะโอ้โห โคตรหล่อเท่ skill แรกว่าหล่อเท่แล้ว skill สองนี่มันแบบ double หล่อเท่อะ หล่อจริงว่ะ แล้วคือแบบ combo อะซูคุนะคือมันแบบว่า Amazing จัดเลยอะโอ้โหเว้ยโอเคครับผมขอทำการตัดไปนะที่ผม เล่นจบเลยแล้วกัน โอเคครับก็จบไปแล้ว อี พี แรกนะ อี พี สองไปต่อกันที่ อี พี สองกันโอเคใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่จุ๊บๆ อี พี สอง